เอาละครับสวัสดีคนดูสายปันทุกคนเลยนะครับผมนะและนี่คือขุมทรัพย์แห่งแอสเทคหรือว่าเกมสาวทำขย้ำใจของ ใครหลายๆคนที่รู้จักนั่นเองนะครับผมนะมาเดี๋ยวเราก็ ไปติดตามรับชมด้วยกันในเกมกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงครับสำหรับสาวทำวันนี้นะมา วันนี้ก็เอางบมาที่เจ็ดร้อยนะครับผมนะมา ขอเริ่มต้นที่เบสสามละกัน อ่าวันนี้สาวถ้ามันจะปังจะเฮงสักแค่ไหนหรือว่าจะเจ๊งนะก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม มา เอ้ย ก็เปิดตัวมาก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะ ดูทรงแล้วมันน่าจะ น่าจะเกลืออยู่นะ ผมว่าไม่น่าจะถึง สองพัน หรือว่าพัน พันประมาณประมาณพันเนี้ยได้อยู่พันหนึ่งหรือหนึ่งพันอะไรเอ่ยนั่นแหละ พันกว่าๆนะก็น่าจะได้อยู่แต่ระดับ สองสามพันนี่ผมว่าน่าจะยากนะ ดูจากเกมแล้วมันตึงอะ ดูจากเกมแล้วมันตึงนะฮะทุกคนดู ขอขยับเบสเลยแล้วกันมา ข้าม ข้ามไปที่เบสสิบนะครับผม จะกระดกลิ้นทำไม เออ ลิ้นเป็นอะไรฮะ มันก็ไม่ได้เป็นอะไรอะไรนี่นะ อะไรครับเนี่ยเอ้ยเบสสิบไม่มาเลยทุกคน เมื่อกี้เบสสามยังมาอยู่เลยนะ เฮ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง เกลือจ้าทุกคนเอาเรื่อง โอ้โห เกลือไม่ไหวนะฮะเค็มจัด เค็มมากไม่ดีนะฮะเดี๋ยวต้องได้ไปโรงพยาบาลเป็น เค็ม แค่นี้ไม่เค็มหรอกแน่เออ มาฮะ เก้าสิบสองช็อตนี้ยังไงล่ะ เบสยี่สิบแล้วนะเว้ย สงสัยเบสยี่สิบคงจะไม่พอ เฮ้ยทุกคนทำไมมันแบบ อือหือ เบสคือเบสสูงขนาดนี้ขอแค่มาบอกเลย ขอแค่ช็อตเดียวอะเฮ้ยสวย อย่างน้อยก็เข้าฟรี <laughs> อย่างน้อยก็เข้าฟรีครับผม เอาใจร่วมช่วยผมด้วยนะครับ สาวทำวันนี้ค่อนข้างตึงนะครับผม อ่าเฮ้ย ไม่มาสักทีอุ้ยพันเจ็ดเฮ้ย เริ่มมาแล้วทุกคน ดอกนี้พันเจ็ดฮะ หวานเจี๊ยบ เออ ค่อยชื่นใจขึ้นมาหน่อย ห้าหมุนสุดท้ายครับ อีห้าร้อย อืม มาสวย ขออีกแค่เจ็ดร้อย ขอแค่เจ็ดร้อย มาเพิ่มอีกเจ็ดร้อย เพิ่มอีกเจ็ดร้อยได้ไหม ได้ไหมสามหมุนสุดท้ายเนี่ย อีกเจ็ดร้อย ปะโถเอ้ย ดูทรงแล้วน่าจะหมดหวังนะฮะทุกคน เฮ้ย มีลุ้นฮะ คิวสวยแล้ววายมาอีก อุ้ยไหลต่อหน้าเขียว อุ้ยห้าพันทุกคนหกนี้ โอ้โห อื้อหือเต็มคาราเบลครับผม ขอแค่เจ็ดร้อยมัน <laughs> ได้มาห้าพันเก้า นี่แหละครับผมนะ เป็น character ของสาวทำนะ คือแบบถ้าเกมเนี่ยมันตึงๆอะถ้าเราเล่นแบบสูงๆอะเวลามันมาก็เป็นอย่างนี้แหละนะฮะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เผื่อใครสนใจอยากลองตามลุ้นดูก็หาดูที่คอมเมนต์นะครับผมทิ้งทางเข้าไว้ให้สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม